เดี๋ยวโยมรอดโบสถ์โยมปิดทองหลวงพ่อเสร็จโยมออกมาด้านหน้าของโยมนะ ได้รอดโบสถ์กันจริงๆครับโยม นะอยากให้โยมมาถึงวัดสุขวัฒนารามและอยากให้โยมได้ลอดโบสถ์กัน เป็นโบสถ์สามหลังหนึ่งเดียวกันนะโยมนะมันเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวญาติโยมเองแล้วก็ ครอบครัวของท่านที่ไม่ได้เดินทางมานะโยมนะ สิ่งไม่ดีโยมก็ทิ้งไว้ใต้โบสถ์ โยมขึ้นแล้วกลับแล้วเอาแต่สิ่งดีๆกลับบ้านนะโยมนะ นั่นแหละครับโยมขออนุโมทนาสาธุนะโยมนะ อุตส่าห์นั่งรถลงเรือกันมาร่วมมาทำบุญ ให้โยมได้ปิดทองอยากให้โยมได้ลอดโบสถ์กันทุกๆคน นะในเมื่อโยมมาถึงวัดสุขวัฒนารามแล้ว ขอลาภขอพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธสีมังกรรุ่งเรืองแล้ว นะอยากให้โยมได้ลอดโบสถ์กันนะโยมนะ เดี๋ยวโยมออกมาด้านหน้าแล้วโยมใส่รองเท้าแล้วเดี๋ยวโยมไปลอดโบสถ์โยมไม่ต้อง โยมไม่ต้องถอดรองเท้านะโยมนะ โยมมาถึงวัดสุขวัฒนารามแล้วอยากให้โยมได้ลอดโบสถ์ แล้วแต่โยมจะทำบุญนะโยมนะแล้วแต่โยมจะทำบุญ เราก็มีตู้บริจาคให้นะโยมที่เดินทางด้วยนะโยมนะ ทำสดก็ได้โยม โยมสดเลยครับสดทานเลยครับเดี๋ยวโยมไปไม่ต้องถอดรองเท้าโยมนะไม่ต้องถอดรองเท้า โยมหลวงพ่อแล้ว ให้เป็นโบสถ์ทานอยู่ที่โบสถ์ก็รอดโบสถ์โยมนะ อยากให้โยมได้รอดโบสถ์กันทุกคน เพราะว่าหลวงพ่อทอดไม่ได้โยมนะหลวงพ่อทอด ที่นะที่ร่วมมือว่าหลวงพ่อโยมนะ เป็นกุศลทุกคนนะ รอดโบสถ์ นะฮะแล้วโยมก็เอาแต่สิ่งดีๆกลับไปนะโยมนะเย็นนี้จะได้เฮงๆกันทั่วหน้า โยมท่านลอดโบสถ์ออกมาแล้วนะโยมนะรดน้ำต้นโพด้วยนะโยมนะ เป็นโพสัจรู้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนำมาจากศรีลังกาโยม โยมเดินตรงไปก่อนดีกว่าครับโยมขาไม่ดีเดินตรงไปเลยครับ เดินตรงเลย เนี่ยไปเดินรถไปสุดตรงนี้เลยนะโยมนะ เดินสุดเข้าไปเลย เนี่ยไปสุดเข้าไปเลย โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโบสถ์ที่นี้ครับ อายุร้อยหกสิบปีโยมมีเจ้าอาวาสไปทั้งสององค์นะโยมนะ มีเจ้าอาวาสไปทั้งสามองค์โยมเดินรถไปสุดตรงนี้นะเดินไปสุด แต่โบสถ์ที่ไหนที่ใหญ่โยมนะ มีศาลา ดูตอนนี้ไม่เปิดทางโยมนะแต่งร้านก็เลย แต่ได้โยม เดี๋ยวโยมมาไม่ต้องขอมาโยมนะ โยมเดินรถไปนิดเดียวเดินรถไปสุดนิดเดียวตรงนี้นะ อ่า เรา พูด ไม่เดินรถไปสุดรอบๆตรงนี้นะโยมนะ เรารอบตรงนี้ก่อนนะโยมนะ โยมไปเลย อ่า โยมไม่มีโอกาสแต่เราก็ชาติที่เราก็ด้วย